เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน โอ้โห คู่ใหญ่พรีเมียร์ลีกนะครับเสมอทุกคู่เลย มาดริดนะครับไม่มีเอ็มบัปเป้ไม่ใช่ปัญหาด้วยกอนซาโล การ์เซียซัดแฮตทริกวันนี้ 6 คู่ตึงๆเลย เริ่มที่คู่แรกนะครับแมนยูบุกเสมอลีดส์ยูไนเต็ด 1-1 เกมนี้เป็นฝั่งลีดส์นำไปก่อน 1-0 นะครับจากเบเดนเอรอนสันสุดท้ายไม่ถึง 10 นาทีนะครับแมนยูมาตีเสมอสำเร็จเป็น 1-1 จากมาเธอุสคุนย่าจบเกมที่ 1-1 แบ่งกันไปคนละ 1 แต้ม คู่ต่อมาครับลิเวอร์พูลไม่ทิ้งเพื่อนบุกเสมอฟูแล่ม 2-2 เกมนี้เป็นฝั่งฟูแล่มนำไปก่อน 1-0 จากแฮร์รี่วิลสันนะครับนักเตะเก่าของลิเวอร์พูลแล้วลิเวอร์พูลได้ฟลอเรียนเวียตนะครับอีกแล้วประตูที่2นะครับตีเสมอเป็น 1-1 นะครับแล้วพอมาช่วงท้ายเกมช่วงจะจบเกมแล้วเนี่ย90บวก4นาทีบาปเนี่ยกักโปครับซัดขึ้นนำเป็น 2-1 นะครับเรียกว่าถอดเสื้อดีใจเป็นแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าเอาละวะวันนี้ 3 แต้มนะครับท้ายผ่านไปไม่ถึง 5 นาทีนะครับแฮร์ริสันลีนักเตะของฟูลแลมนะครับซัดตีเสมอสำเร็จเป็น 2-2 นะครับดับฝันลิเวอร์พูลนะครับทางว่าคนกักโปโดนใบเหลืองฟรีนะครับจบเกมที่ 2-2 แบ่งกันไปคนละ 1 แต้มนะครับตามแมนยูเพื่อนรักไปคู่ต่อมาสเปอร์ตามมาติดๆนะครับเห็นเพื่อนเสมอขอเสมอบ้างเปิดบ้านเสมอซันเดอร์แลนด์ 1-1 เกมนี้เป็นฝั่งสเปอร์นำไปก่อน 1-0 จากเบนเดวิดนะครับสุดท้ายช่วงท้ายเกมซันเดอร์แลนด์มาตีเสมอสำเร็จเป็น 1-1 จากเบรอันบรอบบี้นะครับแบ่งกันไปคนละ 1 แต้มมาที่คู่บิ๊กแมตช์นะครับสิงห์บลูแมนซิตี้ตามเพื่อนไปเหมือนกันนะครับโอ้โหแมนซิตี้เปิดบ้านเสมอเชลซี 1-1 เกมนี้ทางแมนซิตี้เนี่ยทางทิจานี่ไรเดอร์ยิงขึ้นนำไปก่อน 1-0 นะครับสุดท้ายจะจบเกมแล้วแมนซิตี้จะคว้า 3 แต้มแล้วเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับยิงตีเสมอสำเร็จให้เชลซีเป็น 1-1 นะครับจบเกมแบ่งกันไปคนละ 1 แต้มนะครับโอ้โหเรียกว่าคู่ใหญ่พรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้เสมอทุกคู่เลยส่วนนอกเหนือจากนี้นะครับมีนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซ 2-0 นะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับบุกเอาชนะเอเวอร์ตัน 4-2 ส่วนฝั่งลาลิก้าเมื่อคืนนี้นะครับโอ้โหเรอัลมาดริดโคตรโหดเลยนะไม่มีเอ็มบัปเป้ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ยังมีกอนซาโลกาเซียนะครับเมื่อคืนนี้กดแฮตทริกเลยนะครับนอกจากนี้ก็มีราอูอาเซนซิโอยิงไป 1 ประตูนะครับแล้วก็ฟรานกาเซียยิงอีก 1 ประตูจบเกมเป็นฝั่งมาดริดคว้าชัยไป 5-1 ปิดท้ายที่คู่นี้ทางฝั่งซีเรียอานะครับอินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญา 3-1 เกมเมื่อคืนนี้มีปิโอตอร์ซิลินสกี้ยิง 1 ประตูนะครับราโตโรมาร์ติเนสยิง 1 ประตูแล้วก็มาคุสตูรามยิง 1 ประตูนะครับฝั่งโบโลญญาได้ซานดิเอโกคานโตรยิงไป 1 ประตูแต่ไม่เพียงพอนะครับเป็นทัพอินเตอร์มิลานคว้าชัยไปนะครับ